IShowSpeed ธีมที่ไทยสองวันทำอะไรไปบ้าง ขี่ช้าง ขับตุ๊กตุ๊ก ขอขมาหลวงพี่ เรียนมวยไทย กิน เค เอฟ ซี ไทย เฮาเซเด็ก เรียนภาษาไทย
Top. Um. Kuai.
จีบสาว
Am I attractive to you?
I don't know what to say.
ซื้อรองเท้าปลอม
Bro, I'm getting still in this mug.
ทำผัดไทย กินแมงป่อง นวดคลายเส้น
Oh, god damn.
ลองกินทุเรียน ทะเลาะกับลิง
What, you want a banana? The fuck wrong with this dude?
ขับเรือ จีบสาว สอง
You look handsome today.
I look handsome? Oh, thank you.
ใกล้ชิดเสือ
No, he's actually chill though.
เต้นรำวง
Come on, come on. Let's go.
ชกมวยทะเล ปาบอลสาวน้อยตกน้ำ และลองควงไฟ
Spin it. Fuck it. Oh, okay. Ah, shit!
แม่เรียกได้ว่าสุดจัดจริงๆครับเขาคนนี้